แล้วน้ำว่านเนี่ยมันจะช่วยรักษาได้จริงๆเหรอครับ
ขุนพันสอง
ที่ไปสู้กับหุ่นใช่ไหมครับ
นั่นมันหุ่นพยนต์
ที่ถอดหัวกระไส้ลอยไปลอยมา
เอ้ยนั่นมันแสงกระสือสอง
อย่างล่าสุดเนี่ยประเด็นของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เองก็มีการใส่เข้าไปในเรื่องครับ
เดี๋ยวดูวันนี้ใครอยากดูมวยคุณได้เห็นแน่
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Trailer Reaction นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับตัวอย่างหนังที่น่าสนใจในแต่ละสัปดาห์นะครับ เราจะเอามาดูในรายละเอียดกันว่าในตัวอย่างนั้นๆเนี่ยมันมีรายละเอียดตรงไหนนะครับที่ดูแล้วเฮ้ย น่าสนใจ น่าไปตามต่อในภาพยนตร์ฉบับเต็มๆนะครับ และวันนี้นะครับ Trailer Reaction ของเรานะครับ มาพร้อมกับตัวอย่างหนังไทยเรื่องล่าสุด หนังไทยในสายที่ผมว่าเป็นที่นิยมครับเขาเรียกว่าสายฮิตว่าเราเอามากี่เรื่องก็สนุกก็ดูแล้วก็มีความสุขนะครับ ผมกำลังหมายถึงหนังตลกนั่นเองครับ และหนังเรื่องล่าสุดที่กำลังจะพูดถึงก็คือเสือเผ่นนั่นเองครับ เสือเผ่นเป็นงานของคุณพจน์อานนท์นะครับ คุณพจน์อานนท์กลายเป็นผู้กำกับที่มีผลงานต่อเนื่องมากที่สุดในวงการหนังไทยก็คงจะว่าได้นะครับ ไม่ว่าใครจะว่าอย่างไรก็ตามนะครับ แต่หนังของคุณพจน์อานนท์เนี่ยมักจะมีความสดมีอะไรเป็นจุดขายที่ถูกใจคนดูกลุ่มใหญ่ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของแกเสมอๆครับ โดยหนังของคุณพจน์อานนท์แบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะครับ จริงๆแล้วน่าจะมีสี่กลุ่มนะฮะ ไอแบบสยองขวัญจริงจังเนี่ยก็มีด้วย แต่ว่าแกไม่ได้สร้างพักใหญ่แล้วและสามกลุ่มที่ว่าคืออะไรบ้าง หนังตลกผีอย่างพวกหอแต๋วแตกโมหกทับห้าปากหมาท้าผีอะไรแบบนั้นครับ หนังวัยรุ่นจริงจัง ประเภทอยากบอกให้โลกรู้ว่ากูรักมึงวัยเป้งนักเลงขาสั้นอะไรแบบนั้นครับ แล้วก็แบบที่สามก็คือหนังแจ๊สชวนชื่นครับ หนังที่มีคุณแจ๊สชวนชื่นแสดงนำครับ ทั้งปาร์ตแปดแปดแปด แรงทะลุนรก หลวงพี่แจ๊ส สี่จี รวมถึงล่าสุดครับ เสือเผ่นครับ ตัวอย่างเสือเผ่นที่จะพูดถึงในวันนี้แล้วเราจะมา reaction กันเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ใช่ตัวอย่างแรกนะครับ ตัวอย่างแรกๆ หรือว่า teaser ที่มีการปล่อยออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นอย่างชัดเจนครับว่ามีการจัดคนที่ดูเป็นมีมเป็นไวรัลมาอยู่ในหนังเรื่องนี้เต็มไปหมดครับ โดยงานนี้ได้หมอปลามาแสดงเป็นอาจารย์ศักดิ์นะครับที่ก็ฮาไปหลายมุกนะครับแต่ดูจาก teaser แรกๆเนี่ยดูตามท้องเรื่องเนี่ยตัวละครของคุณแจ๊สเนี่ยเป็นนักเลงหัวไม้หรือว่าเป็นนักเรียนช่างกลอะไรทำนองนั้นครับดังนั้นตัวอย่างที่สองซึ่งเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างจะมีเนื้อเรื่องพอสมควรนะครับออกมาเป็นอย่างไรบ้างเราไป reaction พร้อมๆกันครับ
รอยสักเสือเผ่นนี่ จะช่วยปกป้องคุ้มครองเอง ให้อยู่รอดปลอดภัยจากคมมีดคมดาบ แต่เมื่อใดก็ตามที่พวกเองคิดชั่วทำชั่ว รอยสักเสือเผ่นนี่ก็จะไม่ปกป้องคุ้มครองเองอีกต่อไป
มาเลยสัตว์เฮ้ย
ตอนข้าออกไปบิณฑบาตเจอโยมคนนี้มานอนเจ็บอยู่แถวกุฏิ
แล้วน้ำว่านเนี่ยมันจะช่วยรักษาได้จริงๆเหรอครับ
มันดูล้อเลียนขุน
ขุนพันสอง
ที่ไปสู้กับหุ่นใช่ไหมครับ
พันธ์
นั่นมันหุ่นพยนต์
ที่ถอดหัวกระไส้ลอยไปลอยมา
นั่นมันกระเสือ
เอ้ยนั่นมันแสงกระสือสอง
กำลังจะว่าพอดี
แล้วมึงเป็นใคร
ผมเป็นครูสอนเด็กประถมนะครับ ครูถ้วย ครูถ้วย ครูถ้วย
กูต้องรู้ให้ได้ว่าใครที่มาทำเพื่อนของกูจนเป็นแบบนี้ ตกลงมึงจะช่วยพวกกูปะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวครับ เรื่องก๊อปปี้ผมถนัดครับพอดีว่าผมกำลังจะละลายพฤติกรรมตัวเอง ให้เป็นแบบนักเลงอะไรแบบนี้ช่วยดูให้ทีนะครับ ได้ครับ
อย่าเข้ามานะเว้ย เข้ามาเดี๋ยวคนนี้ตายกูถ้วยฮะมองหน้าเหรอ ครัวเขานี่ไง
ดูนั่นดิโคตรเหมือนไอชีต้าเลยว่ะ
มึงไปหาตีนให้กูสักห้าหกตีนได้ไหมถ้ามึงทำได้นะกูเอามึงเข้าแก๊ง
เฮ้ย อยากเหงือกสั่นว่าประชาชน
แดนหลอกแดน
ไม่เคยเหรอ เด็กช่วยกูด้วย ผมจะโทรแจ้งตำรวจ คนนี้เลยคุณตำรวจ
ผมก็จะให้มาดูงานผม คุณเล่นใหญ่ไปไหมครับ
มึงออกมานี่คุณชูโว้ยไอ้สันในเดี๋ยวดูวันนี้ใครอยากดูมวยคุณได้เห็นแน่
อุ้ย ก็โดนเอามาม่าลาดหัว
หลวงพี่ทำไงต่อไปครับ
สึกแล้วอย่ามาเรียกฉันหลวงพี่แล้วก็ถีบตกไปโน่นล่ะ
สักเสือเผ่นใครเห็นก็ว่าดีร้อยคนตีใครเห็นก็ว่าตายเรื่องต่อยตีจะหนีบ้างไม่เป็นไรแต่เรื่องหัวใจ พี่ไม่หนี
เสือหรือปอบอะเสือ
พี่เป้ง
งั้นเจอกันอัลบั้มหน้าไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคนละเรื่อง
ตายแรมเซินเจิ้น
หกเมษาฮาเต็มคาราเบลในโรงภาพยนตร์
มาไปดูกันตัวอย่างว่ามีอะไรบ้างนะครับ
เสือเผ่นนี่ จะช่วยปกป้องคุ้มครองเอง
เปิดตัวมาปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยครับว่าคุณแจ๊สแกไปสักมานะครับเป็นสักเสือเผ่นอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างแรกหรือว่า teaser แรกครับโดยมีเสียงบรรยายของคุณสุชาวพงษ์วิไลนะครับพูดอะไรที่น่าจะเป็น keyword สำคัญของเรื่องครับว่ารอยสักเสือเผ่นจะช่วยให้แคล้วคลาดอะไรก็ว่าไปครับแต่ถ้าคิดชั่วทำชั่วรอยสักเสือเผ่นจะไม่คุ้มครองอีกต่อไปในตัวอย่างนี้มีการเพิ่มเรื่องของเนื้อเรื่องนะครับว่าตัวละครของคุณแจ๊สเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายจนมานอนสลบอยู่หน้าวัดครับหลวงพ่อก็เลยช่วยรักษาด้วยการไปแช่น้ำว่านซึ่งตอนดูตัวอย่างก็ดูคุ้นๆนะครับแล้วเขาก็พูดชื่อขุนพันสองออกมาแบบนั้นเลยครับ
ขุนพันสอง
ดังนั้นแล้วเราไว้ใจได้เลยครับว่าในเสือเผ่นเรื่องนี้น่าจะมีการล้อเลียนเรื่องเกี่ยวกับหนังเรื่องอื่นเอาไว้พอสมควรครับซึ่งตามท้องเรื่องมีการเฉลยพล็อตเอาไว้พอสมควรในตัวอย่างนะครับเพราะลูกศิษย์ของพระอาจารย์ท่านนี้เนี่ยก็คือตัวละครที่แสดงโดยคุณแจ๊สด้วยเช่นเดียวกันครับดังนั้นนี่คือหนังที่คุณแจ๊สเล่นเป็นสองตัวละครครับพล็อตสำคัญของหนังเรื่องนี้นะครับอยู่ตรงที่นักเลงกับคุณครูหน้าตาเหมือนกันครับ
แล้วมึงเป็นใคร
ผมเป็นครูสอนเด็กประถมนะครับ ครูถ้วย
เพื่อนนักเลงของตัวละครแจ๊สนักเลงเนี่ยก็เลยไหว้วานให้ตัวละครแจ๊สที่เป็นคุณครูเนี่ยช่วยปลอมตัวเป็นนักเรียนอาชีวะแฝงตัวเข้าไปในโรงเรียนเพื่อตามหาว่าใครกันแน่ที่ทำร้ายเพื่อนของแกครับ
ครูครับ เรื่องก๊อปปี้ผมถนัดครับพอดีว่าผมกำลังจะละลายพฤติกรรมตัวเองให้เป็น
เราได้เห็นกองทัพคนดังระดับไวรัลเต็มไปหมดเลยนะครับในหนังเรื่องเสือเผ่นครับเมื่อตามเนื้อเรื่องเป็นแบบนั้นนะครับตัวละครครูถ้วยก็เลยต้องฝึกเพื่อเป็นนักเลงครับฝึกกระทั่งตอนเป็นครูครับแน่นอนว่าคนดังมากันเพียบครับตั้งแต่ป้ารัตนา
ครัวเขานี่ไง
เราเห็นอดีตพระอาจารย์ไพวันนะครับหรือปัจจุบันก็คือแพรรี่นั่นเองครับ
เดี๋ยวเรามาม่าลาดหัว
หลวงพี่ทำไงต่อไปครับ
สึกแล้วอย่ามาเรียกฉันหลวงพี่แล้วก็ถีบตกไปโน่นละ
คุณกรรชัยโหนกระแสก็มาครับ แล้วอย่างที่เรารู้ครับว่าหนังล้อเลียนกระแสบ้านเมืองของคุณพจน์อานนท์เนี่ยอะไรปัจจุบันทันด่วนแกยัดเข้าไปได้จนกว่าหนังจะฉายครับอย่างล่าสุดเนี่ยประเด็นของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เองก็มีการใส่เข้าไปในเรื่องครับ
เดี๋ยวดูวันนี้ใครอยากดูมวย คุณได้เห็นแน่
เราเห็นตั้งแต่ต้นตัวอย่างนะครับว่าหนังเรื่องเสือเผ่นเนี่ยมีการพูดถึงทั้งขุนพันธ์สองแสงกระสือสองเพราะว่างานของคุณพจน์อานนท์ในหลายเรื่องเนี่ยมีความเป็นหนังล้อเลียนหรือว่า parody film อยู่มากพอสมควรครับโดยเสือเผ่นเนี่ยไอ้เป้าชัดๆเนี่ยน่าจะเป็นการล้อเลียนโฟร์คิงนั่นเองครับกระทั่งมุกภาคต่อของโฟร์คิงเนี่ยเจอกันอัลบั้มหน้าเนี่ยก็ใส่มาด้วยครับ
งั้นเจอกันอัลบั้มหน้าไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคนละเรื่อง
โดยในเครดิตผู้กำกับเนี่ยเขามีการลงเอาไว้นะครับว่าภาพยนตร์เรื่องเสือเผ่นกำกับโดยเสือพุฒแต่มีคนไปตาไวครับเขาไปเห็นในคลิปเบื้องหลังการถ่ายทำฉากที่มีการตี slate และบน slate เนี่ยมันจะมีข้อมูลรายละเอียดของภาพยนตร์พวก scene cut take แล้วก็ชื่อผู้กำกับอยู่ครับซึ่งมีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจนครับว่า Director พจน์อานนท์นั่นเองนะครับดังนั้นไม่ต้องไปเลี่ยงเป็นคนอื่นแล้วครับนี่คืองานในการกำกับเรื่องล่าสุดของคุณพจน์อานนท์นะครับหนังที่ยังคงลายเซ็นคงรูปแบบแบบที่คุณพจน์อานนท์ทำมาตลอดนะครับว่าแต่หนังเต็มๆออกมาจะฮาขนาดไหนจะมีมุกอะไรที่ใหม่สดเสมอใส่เข้าไปก่อนที่หนังจะฉายในช่วงสงกรานต์หรือไม่อันนี้เราต้องคอยติดตามข่าวทั้งข่าวไอ้พวกกระแสบ้านเมืองนะครับว่ามันจะเกิดไวรัลอะไรขึ้นที่พอจะใส่เข้าไปในหนังได้อีกหรือไม่แล้วถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันแรงพอเนี่ยคุณพจน์อานนท์จะใส่เข้าไปทันแล้วจะใส่ลงไปในรูปแบบไหนนะครับรอติดตามชมก็แล้วกันนะครับ
ส่งยังแบดแซดยังบ่อย
และนี่คือ Trailer Reaction ภาพยนตร์เรื่องเสือเผ่นงานในการกำกับเรื่องล่าสุดของพจน์อานนท์นะครับกับผมจีนวิวเฟเดอร์ที่เรานำมา Reaction ให้ดูกันในวันนี้นะครับคราวหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับตัวอย่างหนังเรื่องไหนอยากเห็นเรื่องไหนคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวเฟเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เสือเผ่นใครเห็นก็ว่าดีร้อยคนตีใครเห็นก็ว่าตายเรื่องต่อยตีจะหนีบ้างไม่เป็นไรแต่เรื่องหัวใจ พี่ไม่หนี
เสือหรือปอบอะเสือ หกเมษาฮาเต็มคาราเบลในโรงภาพยนตร์